ไปแล้วนะคะไปเอากฐินคุณตา ยายไปรถไถ เอาไปเอารถอยู่ โอ้จ้า วันนี้วันที่ 24 ตุลา 2564 นะคะ มาทอดกฐินให้คุณตาสินคำดำ
แล้วเราเดินเอา
ไปเลยไปเลย เอารถกล้วยบ่แห่น้ำติ เอาให้พี่ปุ๋มมาไว้ให้เราด้วยล่ะ ถุงกระบุญอยู่ใส่น้องหุ่นบอกมาบอก เขาก็เอาดอกข้าวต้มนะที่ อ่ะยืนยืนยืน
เดี๋ยวถ่ายรูปให้แม่เขาก่อน
รอบนึงรอบนึง
พี่น้องเอ้ยพี่น้องว่าไข่ว่ามาแล้ววะ
อ๋อ รอบนึงป่ะ ตอนนี้เรากำลังแห่กองกฐินนะคะ แห่กองกฐินหา คุณพ่อสิงห์คำดำแล้วจ้า น้องลงหลอกน้องลงย่างไว้ บอกให้ย่างไวๆมาถือต้นเงินให้แม่แน่ว่าซั่นว่า พูดน้องปักต้นกล้วยอยู่
คนเก่าคนเดิม
ยืมรถหน่อย ยืมรถหน่อยไปมอบต้นไป โอ้ยถุงกะละพือ